ทำไมทิพย์แม่ใช้แกนิดแกหน่อยแค่เนี้ยมันจะเป็นอะไรนักหนาทำไมแกต้องทำสีหน้าใส่ฉันฮะทิพย์แกเป็นอะไร
แม่แม่เป็นบ้าอะไรของแม่เนี่ยฮะแม่มีอะไรแม่ก็ไปทำเองสิแม่ไม่เห็นหรอว่าทิพย์ยุ่งอยู่
น้อยกับแม่นี่แกเก่งมากนะใช่ไหมเก่งมากนะใช่ไหมทิพย์ฮะทิพย์แกเก่งมากนะใช่ไหม
แม่แม่แม่ เจ็บนะแม่
แกเก่งมากนะใช่ไหมทิพย์ฮะ
หยุด หยุด พอได้แล้วพอได้แล้วครับพอได้แล้วพี่ทิพย์พอได้แล้วครับแม่ นี่มันทะเลาะอะไรกันทุกวันเนี่ย ทะเลาะกันเป็นเด็กไปได้อะ
แกก็ดูแม่สิออยอยู่ดีๆก็มาใส่อารมณ์ใส่พี่อ่ะน่ารำคาญน่าเบื่อขึ้นทุกวันแล้วเนี่ย
หอยทิพย์แกรำคาญฉันเหรอแกกล้ารำคาญฉันเหรอออยจัดการให้แม่ทีมันว่าแม่ออยต้องจัดการให้แม่นะออย
จัดการอะไรของแม่เนี่ยแม่เป็นคนเริ่มก่อนนะคะ
แม่ครับ พี่ทิพย์ ใจเย็นๆก่อนได้ไหมครับทั้งคู่เลย มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันได้ไหมครับ
อะไรออยแกคิดว่าแม่ผิดเหรอแกก็ต้องไปว่ามันสิ
ไม่ใช่ครับแม่ผมแค่บอกว่าให้แม่หยุดก่อน
เออ แม่คะ ตอนนี้แม่ป่วยอยู่นะคะ ถ้าเกิดแม่ทำแบบนี้เนี่ยอาการอาจจะยิ่งแย่ ยังไงแม่ใจเย็นก่อนนะคะ
เงียบปากไปเลยแกพูดอย่างเงี้ยแกจะใช้ให้ฉันตายเหรอ
แม่ พอ มันชักจะไปกันใหญ่แล้วครับ
ไอ้ออยไอ้ลูกอกตัญญูพวกแกอยากให้ฉันตายใช่ไหมฮะถ้าถ้าฉันตายพวกแกจะพอใจใช่ไหมแกจะพอใจใช่ไหม
แม่ แม่
โอ๊ยน่ารำคาญทั้งแม่ทั้งน้องเลยไม่รู้แหละพี่ไม่ได้เป็นคนก่อเรื่องอ่ะ แล้วเย็นเนี้ยพี่จะออกไปข้างนอกพี่ขอเงินแกหน่อยสิ
ขอเงินอีกแล้วเหรอคะพี่ทิพย์ เมื่อวานนี้พี่ออยเพิ่งให้พี่ทิพย์ไปสองพันเองนะคะ
นี่เงินสองพันเนี่ยสะดุดยาหน้าบ้านก็หมดแล้วป่ะออยจะหาเมียทั้งทีไม่หาให้มันฉลาดกว่านี้หน่อยเหรอ พี่ทิพย์
พอไหม พอได้แล้วพี่ทิพย์ อ่ะ จะได้จบ
ก็แค่นี้
พี่ออย ทำไมพี่ต้องยอมด้วยอ่ะ นี่มันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะ แม่พี่ก็เป็นอะไรไม่รู้ เอาแต่เรียกร้องความสนใจ แล้วดูพี่ทิพย์สิ วันๆไม่ทำงานทำการ เอาแต่แบมือขอเงินน้องเนี่ยนะ
พี่รู้ พี่ก็เคยพูดไปแล้ว แต่ใจะให้พี่ทำไงได้อะพอพูดไปเขาก็หาว่าพี่เป็นลูกที่อกตัญญู ไม่ก็เห็นนี่ว่าพี่โดนแค่ไหนอะ
แต่แม่พี่เขาป่วยนะ พี่ต้องพาเขาไปรักษา ไม่ใช่ปล่อยให้อยู่บ้านแล้วก็สร้างแต่ปัญหาแบบนี้ และพี่ทิพย์ว่าตัวดีเลย ทำไมถึงไม่ทำการทำงานน่ะ เอาแต่แบมือขอเงินน้องแบบนี้ได้ไง
พี่คุยกับแม่ว่าจะพาไปหาหมอแล้วแต่แม่ก็ไม่ยอมไป ส่วนพี่ทิพย์ พี่เองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะว่าทำไมพี่ต้องให้เงิน ไม่ พี่ตัดพวกเขาไม่ได้หรอกนะ พวกเขาเป็นครอบครัวพี่
พี่ออย ไมค์เข้าใจนะว่าพี่อะรักครอบครัว รักแม่กับพี่สาวขนาดไหน แต่ไมค์ว่าบางทีเรื่องนี้พี่ก็ไม่ควรทนต่อไปแล้วอะ ไมค์รู้ว่าไมค์พูดอะไรมากไม่ได้ยังไงเขาก็ครอบครัวพี่ พี่ตัดสินใจเองแล้วกันนะ
ไม่ พี่หาจนทั่วแล้วก็หาไม่เจอเลยอะ แปลกจังพี่จำได้ว่าพี่เอาเงินวางไว้บนหัวเตียง
นี่ไงคะพี่ออย ดูกล้องวงจรปิดสิคะ เมื่อเช้าตอนที่เราไปกินข้าวเนี่ย พี่ทิพย์แอบเข้าไปในห้องเราค่ะ
พี่ทิพย์ นี่ถึงขั้นขโมยเงินแล้วเหรอ
โอ้ยเสียอีกแล้วเจ้ามือโกงเปล่าวะเนี่ย
พี่ทิพย์ พี่ทิพย์ นี่พี่ขโมยเงินผมเหรอ
เงินอะไรแกอย่ามาใส่ร้ายฉันมั่วๆนะ
มีพี่เข้าไปในห้องผมอยู่คนเดียว ถ้าไม่ใช่พี่เอาไป แล้วใครเอาไปครับ
นี่ออยแกกล้าใส่ร้ายพี่เหรอฉันเป็นพี่สาวของแกนะ
พี่สาวที่ไม่มีความรับผิดชอบ ผมเตือนพี่หลายรอบแล้วนะพี่ ว่าอย่าเอาเงินไปเล่นการพนัน
นี่ออยมันชีวิตของฉันแกไม่ต้องมายุ่ง
ได้ ผมไม่ยุ่งก็ได้พี่ทิพย์งั้นพี่เก็บข้าวของออกไปเลยนะออกไปจากบ้านผมพี่ทิพย์พี่ไม่ต้องมาอยู่กับผมแล้ว
นี่แกหยุดเดี๋ยวนี้นะออย แกจะไล่ทิพย์ออกจากบ้านไม่ได้ ยังไงทิพย์ก็เป็นพี่สาวของแกนะ
อะไรกันครับแม่ แม่ทะเลาะกับพี่ทิพย์ทุกวันตีกับพี่ทิพย์ทุกวันพอมาตอนนี้จะมาปกป้องพี่ทิพย์ แม่เป็นอะไรเนี่ย
ทะเลาะก็ส่วนทะเลาะสิแต่ยังไงทิพย์ก็เป็นพี่สาวของแกแกจะไล่ทิพย์ออกจากบ้านไม่ได้
แม่คะ ถ้าแม่ยังทำแบบนี้อยู่เนี่ยพี่ทิพย์ไม่มีวันมีงานทำหรอกค่ะทุกวันนี้พี่ทิพย์ยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย
นี่ยี่ใหม่แกหาว่าฉันทำอะไรไม่เป็นเหรอหืมปากของแกนี่น่าจะโดนตบสักทีเนาะ
พอได้แล้วพี่ทิพย์ ผมหมดความอดทนเต็มทีแล้วพี่จะแรงหนาวะ พี่ออกไปไปพี่ไม่ต้องมาอยู่บ้านผมแล้ว
ออย แกห้ามไล่ทิพย์ออกจากบ้านนะไม่งั้นอ่ะแม่จะลงไปตายเดี๋ยวนี้แหละแม่จะติดตายอยู่ตรงนี้แหละตายอยู่ตรงนี้แหละออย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 
แม่ แม่หยุดสักทีได้ไหมอะ ฮะ แม่ไม่สงสารผมบ้างเหรอเห็นใจผมบ้างได้ไหมแม่ สงสารผมหน่อยวันวันแม่หาแต่เรื่องปวดหัวมาให้ผมอะ ผมก็เป็นลูกแม่คนหนึ่งนะ ทำไมแม่ทำเหมือนผมไม่ใช่ลูกเลยอะ ทุกครั้งที่แม่เป็นบ้าแม่เป็นอะไรผมก็ยอมแม่ตลอด เพราะผมไม่อยากให้แม่ว่าผม ว่าผมเป็นลูกที่อกตัญญู ผมก็อยากจะตัดปัญหาทิ้งเหมือนกันนะครับ แต่ผมทำไม่ลงไง ทุกครั้งที่แม่จะเป็นบ้าทุกครั้งที่แม่บอกว่าจะตายทุกครั้งที่แม่ร้องไห้ผมทิ้งแม่ไม่ลงไง ผมทิ้งทุกคนไม่ลงและนี่อะไรอ่ะนี่คือสิ่งที่ผมได้รับจากแม่ได้รับจากพี่เหรอ นี่คือสิ่งที่ทุกคนทำกับผมใช่ไหม
แม่คะ พี่ออยเขาเป็นลูกที่ดีมาตลอด เป็นเสาหลักให้ครอบครัว หาเงินเลี้ยงทั้งแม่แล้วก็พี่สาว พี่ออยเขาไม่เคยบ่นสักคำเลยนะคะ หมายว่าแม่เห็นใจพี่ออยหน่อยไหมคะ อย่าเอาความกตัญญูของพี่ออยอะมาย่ำยีแบบนี้เลยนะคะแม่
มันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอที่เป็นลูกก็ต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ แล้วที่แกได้ดิบได้ดีมาเนี่ยก็เพราะใคร ฮะมันไม่ใช่เพราะฉันเหรอที่ฉันส่งแกเรียนจนจบมันก็เพราะฉันใช่ไหม
ออย ที่แม่พูดเนี่ยเขาก็พูดถูกนะแกมีหน้าที่หาเงินมาให้แม่ใช้ มันก็ถูกแล้วไม่ใช่หรอแล้วแกจะมาโวยวายให้มันได้เลยขึ้นมา
พอ พอกันที ผมไม่ไหวแล้ว เอางี้ดีกว่า ผมไม่ไล่พี่ทิพย์ออกไปจากบ้านหรอก แต่เดี๋ยวผมออกเอง ส่วนบ้านหลังเนี้ย ผมยกให้เลยอยากอยู่ก็อยู่กันไปเลยผมจะเป็นคนที่ไปเอง ส่วนเงิน ผมจะไม่ให้เงินใครใช้อีกต่อไปแล้ว ไม่ เราไปอยู่ที่อื่นกันดีกว่า
ค่ะ ไม่เคารพการตัดสินใจของพี่ออยค่ะ
แม่ ที่ผ่านมาผมขอบคุณมากนะครับ ที่เลี้ยงผมมาตลอด แต่ผมยอมเป็นลูกอกตัญญูดีกว่า ถ้าต้องอยู่กับครอบครัวแบบนี้
ไม่นะออยออยไม่นะลูกออยออยอย่าไปนะลูกออยออยออย ออยไอ้ลูกอกตัญญูไอ้ลูกไม่รักดีกลับมาเดี๋ยวนี้นะ ออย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 